สวัสดีครับสามารถครับ รายงานสดจากหน้าแปลงที่ดินนะครับ ภายในโครงการสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ที่ว่างอยู่นะครับ แปลงสุดท้ายแปลงเดียวนะครับที่ผ่อนได้นะครับ แปลงนี้ครับ B4 ครับ ขนาดพื้นที่ ร้อยหกสิบสอง ตารางวานะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ สิบหก เมตรนะครับ นี่ครับ ระหว่างธงเหลืองกับธงเหลืองตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ภายใน ซอย.สุวินทวงศ์ เก้าสิบหก หนองจอก กรุงเทพเรานะครับ พื้นที่กรุงเทพนะครับ นี่ครับ บรรยากาศเหมือนต่างจังหวัดเลยนะครับ เดินทาง ไปกลับจากกรุงเทพตรงนี้นิดเดียวเองนะครับ เดินทางสะดวกมากนะครับ แล้วก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตนะครับ หรือว่าห้างโลตัสบิ๊กซีอยู่รายล้อมพื้นที่ทั้งหมดนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเหมาะที่จะปลูกบ้านสวนนะครับ แล้วก็มีวิวริมน้ำสวยๆนะครับ วิวสนามกอล์ฟนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านหลังของของของท้ายแปลงนะครับ เชิญชมด้านหลังของแปลงนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับบรรยากาศท้ายแปลงนะครับ ท้ายแปลงของแปลง B4 นะครับขนาดพื้นที่แปลงนะครับที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางวานะครับ บริเวณนี้คือท้ายแปลงที่ติดกับริม lake นะครับริมทะเลสาบนะครับภายในสนามกอล์ฟนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กรีนกอล์ฟตรงนี้นะครับ ใกล้กรีนกอล์ฟตรงนี้นะครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ครับบรรยากาศอยู่ที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สดชื่นมากครับ อากาศสดชื่นแจ่มใสมากนะครับ นี่นะครับทำบ้านสวนเล็กๆนะครับ แล้วก็ทำเก้าอี้นั่งจิบกาแฟตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศสดชื่นมากนะครับ พื้นที่กรุงเทพนะครับ หายากในราคานี้ หายากในพื้นที่แบบนี้นะครับ สนใจต้องรีบติดต่อสอบถามนะครับ เพราะว่าว่างแปลงเดียวนะครับ ว่างแปลงเดียวที่ผ่อนได้นะครับ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ นะครับ ติดต่อคุณสามารถนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ